มื้อนี้ได้เมนูลาบเป็ดเด้อค่ะ ลาบเป็ดค่ะ
มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูลาบเป็ดจ้า เราก็เตรียมเครื่องเลยจ้า เตรียมหอมต่างๆจ้า หั่นหอม หั่นกระเทียมต่างๆเด้อค่ะ แล้วก็ใส่บักนาวลงไป อันดับแรกเราก็ต้มน้ำจ้า แล้วก็เอาเป็ดลงไปรวนเด้อจ้า ได้แล้วเราก็เตรียมค่ะ ปรุงค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปจ้า ต่อไปก็บีบบักนาวหอมๆลงไปจ้า แล้วก็ใส่น้ำปลาจ้า ตาม ตามด้วยบักพริกจ้า สีแดงๆนี่ล่ะจ้า พริกป่น คนให้เข้ากันจ้า ปรุงรสให้เรียบร้อยจ้า แล้วก็เอาผักหอมใส่ลงไปจ้า ที่เราหั่นไว้จ้า พู้นใส่ลงไปเบิดเลยจ้า แล้วก็คนให้เข้ากัน เราก็สิได้เมนูลาบเป็ดแซ่บๆเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้เมนูลาบเป็ดเด้อค่ะ ลาบเป็ดแต่ว่าผักนี่แบบล้นจานล้นหยังเลยค่ะ เอาเด้อ อืม ผักแบบล้นจานเลย อันนี้ อันนี้ก็บักลิ้นฟ้าเนาะ อ่ะ ลองชิมเบิ่งก่อนนะ เอาตัวนี้หน่อยไปก่อนเนาะ เอานี่เลย ลาบเป็ดค่ะ ยามเที่ยงก็หาแนวกินค่ะ อันนี้ผักกาดน้อยค่ะ เอาใส่แซ่บๆ เอาพริกไปนำจักหน่อย บ่เผ็ดปานใด นี่ อืม อร่อย มะระก็หน่วยใหญ่ๆค่ะ